สวัสดีครับ เราอยู่มาครึ่งวันแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราได้ทำความรู้จักกับเขาแล้วมันนี่ ตอนนี้เขาขึ้นมานอนอยู่กับเรา หลับแบบสบายใจไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย มันนี่ มันนี่ มันนี่เข้ามาอยู่ที่ตักแล้ว มันนี่ มันนี่จะอยู่กับเรานานนอนหลับสบายในกระเป๋าเรา นะขึ้นอยู่กับเราจะใช้แล้ว เรามีเงินแล้ว สบายใจละกู <laughs> มันนี่ คราวนี้ละมึง ใครอยากใช้ มันนี่ มาหาได้นะ เรามีมันนี่ให้ใช้ ไม่ต้องกลัว ดู มันนี่มันนอนหลับแบบสบายใจเลย ส่วนโก โกเหรอโก โกหลับอยู่ บนเก้าอี้ นี่นี่นี่ โอเค บอกแค่นี้แหละ